เดวิลเอ้กนะครับไข่ปีศาจไข่นรกเป็นชื่อของของว่างอาหารว่างสไตล์ฝรั่งเขานะครับมีส่วนประกอบหลักก็คือไข่ต้มนั่นเองนะครับวันนี้เราจะทำเดวิลเอ้กในเวอร์ชั่นสไตล์กลิ่นอายญี่ปุ่นครับกับเดวิลเอ้กแกงกะหรี่ญี่ปุ่นครับไข่ต้มอันนี้นะครับเป็นไข่ไก่นะครับเวลาที่เราต้มเนี่ยแนะนำเอาไข่มาทิ้งที่อุณหภูมิห้องก่อนอย่าเอาไข่ที่ออกจากตู้เย็นลงไปต้มในน้ำเดือดนะครับเปลือกไข่จะแตกไข่แดงของเรานะครับบี้เล็กน้อยครับใส่มายองเนสนะครับผงกะหรี่สไตล์ญี่ปุ่นนะครับถ้าใครไม่มีก็ใช้ผงกะหรี่ไทยได้นะครับ ลองชิมดูนะครับ กลิ่นหอมของเครื่องเทศมาแล้วครับตัดรสด้วยเกลือเล็กน้อยครับถ้าใครชอบความหวานนะครับจะใส่น้ำผึ้งนะครับลงไปสักครึ่งช้อนชาก็ได้แต่พลจะไม่ใส่นะครับเนื่องจากว่าเดี๋ยวเราจะเสิร์ฟกับผักดองด้วยในผักดองเขาก็จะมีรสหวานเปรี้ยวอยู่นะครับถ้าใครรู้สึกว่ามันแข็งมากเกินไปนะครับอยากให้เนื้อนุ่มกว่านี้สามารถใส่มายองเนสเพิ่มได้ครับเอาละครับของพลนะครับตอนนี้ใช้ได้แล้วครับเราก็จะใส่ลงในถุงบีบเพื่อให้ทำงานง่ายครับ เพิ่มรสชาตินิดนึงนะครับผักดองของญี่ปุ่นนะครับนิยมรับประทานกับแกงกะหรี่ญี่ปุ่นนะครับตามซุปเปอร์มาร์เก็ตก็หาซื้อได้เลยครับสำเร็จรูป แล้วก็เพื่อเพิ่มสีสันนะครับเราก็สามารถโรยต้นหอมโรยสาหร่ายอะไรก็ได้นะครับวันนี้พลโรยเป็นผงโรยข้าวของญี่ปุ่นนะครับที่เขาเรียกว่าฟูริคาเกะนะครับก็จะเป็นสาหร่ายงาส่วนประกอบหลายๆอย่างนะครับเสร็จเรียบร้อยครับก็ต้องบอกว่าเป็นของว่างนะครับเดวิลเอ้กในสไตล์ของฝรั่งกับกลิ่นอายรสชาติแบบญี่ปุ่นและนี่ก็คือเดวิลเอ้กแกงกะหรี่ญี่ปุ่นครับ